เอาละครับ สวัสดีครับ นี้อยู่ช่อง ซู&โช หมาไทยหลังอานครับ มาถึงก็ เยี่ยวก่อน อันนี้โชยุนะครับ นั่นซูโม่ นั่นขอแม่นะ ขออะไรกินน่ะ
ไก่ อบครับ
ไก่อบ
ชอบกินเนี่ยชอบกินแต่ว่าเดี๋ยวแม่ยังไม่ให้ทีเดี๋ยวก่อน
ไก่อบทีหลังนะซูโม่
ไปเดินเล่นก่อนออกกำลังกายก่อนไปออกกำลังกายก่อนลูกไป
ไอ้นี่ซูโม่นะครับ นี่ซูโม่ไป เดินเล่น
เดินเล่นออกกำลังกาย
โชว์ไปไหนแล้วไป
ไป
ไปเลยอ่ะทำอะไรต่อ
ขนม
จะฉี่เหมือนกันใช่ไหม
ไม่ไงชะโล
นั่นที่โชยุเอาบ้างนั่นดมดมไงวะดมดมเสร็จฉี่ที่หนึ่ง อ๋อมีการเร่งว่ะ เร่งใช่ไหม ไป ขอเบรกก่อนนะพี่ เบรกพักแป๊บหนึ่ง คุณโชอยู่ครับคุณทำอะไรครับ สำรวจอะไร สำรวจอะไรครับ สำรวจอะไร สำรวจอะไรครับ เจออะไรเนาะซูโม่ ก็หาไปเรื่อยนะครับบอกพี่ น้องได้กินอะไรบางอย่างนะครับ สงสัย อะไร ไปซูโม่ไป ซูโม่ครับไป เร็ว เร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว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  เยี่ยวอีกรอบ น่ะ
ไม่ไปเลยถ้าเดิน
แน่โดนไก่ล่อ มันคือไก่อะไรนะครับไก่อะไรนะครับ
ไก่อบน้องๆก็ชอบมากแม่ทำให้น้องๆกิน
ทำเอง
ใช่ทำเอง งาน handmade ทำเองอบเอง
งาน handmade สนใจสั่งได้นะครับ <laughs> ขายของหน่อย
ทุกคืนทุกคืนทุกคืนราคาแพง
หันแต่ตูดให้ บอกให้มองหันตูดให้เลย ไป ไปไหนดีครับคุณโจครับ ช่วยตอบหน่อย คุณซูโม่ว่าไงครับ ซูโม่ ผมสัมภาษณ์คุณอยู่ ทำไมคุณไม่ตอบผมเลยอ่ะ มีการหลบกล้องมองเสร็จหลบ ฮะ คุณโมครับมองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อยเร็ว มองกล้องหน่อยเร็ว มองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อยครับ เก่งมาก ซูโม่ หน้าดำนี่ใช้ครีมอะไรครับเนี่ย ใช้ครีมอะไร ใช้ครีมอะไรหน้าดำ โอ้แซบเคี้ยวอะไรเนี่ยแซบเศษไม้
เขาชอบแบบ
แซบหลาย
เรียกว่ากาบไม้ เป็นแบบประเภทคนเคี้ยวหมาก ชอบเคี้ยวกิ๊บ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  ปัด ต้นนี้น่าจะต้นอะไรนะ จำไม่ได้
จะลงน้ำเหรอโชว์ จะลงน้ำไหมครับ
เด็กๆเพิ่งตื่นเลย สีหน้าไม่รีแลกซ์ พอช้าๆแล้วมันจะ
พักเบรกอยู่ในช่วงพักเบรก เฮ้ยโชยุมีอะไรแบ่งพี่บ้างเปล่า ฮะ ไม่มีครับ ไม่คุยอะไรกัน ไม่คุยอะไรกันครับซูโม่ โชยุ คุยอะไร
คิดว่าเมื่อไหร่แม่จะแจกขนมยังก่อน
ยังไม่ให้กินไก่
ต้องรีแลกซ์ร่างกายก่อนเพิ่งนอนตื่น
แม่ไม่ให้กิน เห็นไหมแม่ไม่ให้กิน
นอนวันหนึ่งต้องหลายชั่วโมงนะแต่ละวันกลางคืนก็ร้องร้องงองแงงองแง งองแง
งองแง
กลางวันนอนเยอะๆ
โชว์ไปไหน จะเห่าคนเหรอ เห่าทำไมเขาอยู่ฝั่งตรงข้าม อ๋อ หน้าขึงขังขึงขัง ขึงขัง เห็นคนเดินผ่านตรงข้ามไม่ได้ขึงขัง ขึงขังเลยเห็นคนเดินผ่านตรงข้ามเนี่ย อ๋อไม่ให้ไม่โดนขู่ละโดนขู่ละโดนขู่
มาแล้วไปไปไป
ไปไปพอพอพอหยุด
เริ่มมีแรงกันแล้วเริ่มละ
ไป ไป โชยุโดนขู่แล้ว ซูโม่ ชอบขู่น้อง ซูโม่ชอบขู่น้อง หนูทำอะไรผิดครับ หนูทำอะไรผิดพี่ซูโม่ เอา หนูไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ ไม่รู้แหละผิดสำหรับกู ซูโม่บอก เอา มีการเพชรมีพักเบรกขู่ด้วยนะ เราจะกัดเขาละ หนูผิดทำผิดอะไรพี่ซูโม่
พ่ออยากเล่นละ
ไม่รู้แหละผิด
อยากเล่นละ
<laughs> ขู่กัน อันนี้เขาไม่ได้กัดกันจริงนะเขาแค่เขาเล่นกัน ขู่กัน ขู่แบบเล่นอ่ะ แต่ก็มีบางจังหวะกัดกันจริงต้องให้ไก่ล่ออ่ะ ไก่ อันนี้คืออ้าวทะเลาะกันละ อู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ อะไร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 ทะเลาะกันอีกแล้ว อะไรเนี่ย ถ่ายไม่ทัน ถ่ายไม่ทัน อะไรตัวอะไรเมื่อกี้
ไปยัง
ยังไงหัวโผล่
ไปแล้วเหรอ อ๋อไปเร็วเหมือนกันเนาะ
ตรงนู้นก็มีอีกตัวหนึ่ง มีสองตัวมั้ง ทำอะไรตรงนี้ครับ อย่ามาได้ไหมตรงนี้ ฮะ ไป อยากลงน้ำอยากลงน้ำ ลงระวังตัวเฮ่นะกิ่งแทะไม้ ใช่ไหม หันมองกล้องหน่อยโชว์ หันมองกล้องหน่อยครับมีการหาเหลือบตามอง
เขากำลังยังไม่ชินกล้องเดี๋ยวสักพักนึงแล้วแหละ
ซูโม่ครับ มองกล้องหน่อย ซูโม่ มองกล้องหน่อยเร็ว พูดกับกล้องหน่อย ไม่พูด นี่จะไปไหนครับเนี่ย ไปโชว์ อ๋อปวดท้อง เอาละคิดจะลงน้ำละ ตัวใหญ่เลย อุ้ยโชว์ ตัวเงินตัวทองตัวใหญ่เลยนะโชว์นี้
กลับมาบ้านนี้ ใกล้ถึงแล้ว
นั่น ซูโม่เห็นไหม
ไม่เห็นนี่
โอ้ซูโม่มองอยู่
โม่เห็นด้วย แต่โชว์ไม่เห็น มันไม่มืด
ตอนนี้เขาไม่ได้เห็นเรานะ ดูตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก ไปแล้ว ซูโม่สนใจใหญ่เลย เขาเป็นศัตรูกันนะ
มันจะมาจับซูโม่กัน
ไหนสัมภาษณ์ ศัตรูตัวฉกาจกันหน่อยครับ เคยปะหน้ากัน
อันนี้ตาเร็วเนี่ยหรือแกล้งไม่เห็นก็ไม่รู้ได้กลิ่นมันไม่แกล้งเห็น
เป็นไงครับซูโม่ ได้เจอคู่อริไหม ถึงขั้นคู่อริไหมครับ
ยืนท้าตอกกัน
คู่อริไหม
โทรศัพท์เนี่ยไป
อ๋อมเบล เลียใหญ่เลย <laughs> ดูเลียใหญ่ เลียใหญ่เลย หืม จุ๊บใหญ่เลย จุ๊บใหญ่ <laughs> โดนลุกอย่างเดียวเลย โดนลุก นะ ไม่ถูกใจกันอีกแล้ว หันมองหน้ากันไม่ได้เดี๋ยวนี้ สบตากันเหมือน สบตากันไม่ได้เนาะ
ในเมื่อเราดูซูเม่กินปลาแล้วก็น้องหมาก็คงจะกินเอง
ซูโม่ ซูโม่ ซูโม่ครับ
โม่กับน้อง
จุ๊บจุ๊บจุ๊บไหม นั่งมองวิว ตามประสาโชยุ ชอบมองเขานอนเฉยๆชอบมองรถมาก ซูโม่ครับ
ไหนสมมติดูกล้องทีละ
ทักทาย
หรอน้องโม่เหรอน้องโม่เหรอ
เออ รักแม่
น้องโม่เหรอน้องโม่
รักแม่เสร็จแล้วคนเนี้ย เห็นไหม
ขี้หวงนะขี้หวงแม่นะ
ขี้ห่วงที่หนึ่ง
ขี้หวงมัมมี่นะขี้หวงแม่
ขี้ห่วงที่หนึ่งเลย ไอ้นี่ก็ นอนมองรถอย่างเดียวไม่ได้สนใจอะไรเลย วันนี้เราก็มาเดินเล่นนะ เดินเล่นนอนเล่น บริเวณบ้าน พาซูโม่แอนโชยุนะ มาไทยทำงานมาเดินเล่นกันมาพักผ่อน ปกติเวลาเขานอนนะครับผมปลุกมาถ่ายคลิป ดาราเราก็ต้องทำงานนะใช่ต่อให้ง่วง ซูโม่ครับจุ๊บไหม จุ๊บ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  จุ๊บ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  อืม อืม ดูดิ ใหญ่เลยชอบแก้มผมอ่ะ ชอบแก้มโอ้ย นี่อะไรเนี่ย นี่แบบ อร่อยมาก มีไส้กรอกด้วย แกนี่มันหมาตัวผู้หรือตัวเมีย
โชว์นั่งเรียบร้อยจัง
เนี่ยแขนผมอร่อยตรงไหน เลียจัง นอนชมลม ตามประสาชน อู้มาอีกแล้วน่ะตัวใหญ่เห็นไหมครับน่ะ ไซส์จัมโบ้เลย เห็นไหม ซูโม่ก็มองอยู่แล้วก็ยืดคอมองอยู่เหมือนเขาคุยกันนะ เหมือนหมาคุยกับตัวเงินตัวทองอยู่ สื่อสารผ่านจิตอยู่ ใหญ่เหรอตัวใหญ่กว่า ได้เวลาให้อาหารหมายังครับไก่อบแห้ง ที่ทำเอง
ตอนนี้จะเอาหมาให้จระเข้กินเหรอ ดีไหม
จะให้กินเลยดิเหรอ
ตัวเบลอเลย เบลอเลย ไม่ที่เห่าไม่เห่าไม่เห่า
ไอ้นี่ ไม่ได้นั่งลงไม่ได้กินนะครับ
นั่งลง นั่งลง
แล้วโชยุนั่งได้นั่งก่อนโชยุได้นั่งก่อนอ่ะมีการขวาง
เก่งมาก
มองหน้าเคืองแล้วโชยุได้นั่งก่อน
นั่งลง โชยุนั่งก่อน นั่ง นั่ง นั่งลงก่อน นั่งก่อนไม่เอานั่งนั่ง โชยุนั่งซูโม่นั่งก่อนพี่ซูโม่นั่งนั่งซูโม่นั่ง
ซูโม่เขาจะนั่งไหมครับ
นั่งซูโม่นั่งนั่ง นั่งนั่งลง
นั่งลง
นั่งลง นั่งลง
ให้โชยุนั่งก่อนแล้วเนี่ยเห็นไหม
ซูโม่นั่งลง
มองเคือง
นั่งลง no นั่งลงครับ
ไม่นั่งไม่ได้กินนะ
นั่ง sit sit sit
โชยุได้นั่งแล้ว
นั่ง
เดี๋ยวโชยุได้ชิ้นที่สองนะบอกก่อนขอเตือน
นั่งลง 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 อย่างนี้ครับโอเคโชยุเก่งมาก
ปกติเขารู้เรื่องนะอันนี้แบบต่อต้านวันนี้
ต่อต้านเพราะว่า ด้วยแบบ
โชยุได้ก่อนเขาเลยต้องต่อต้าน
ได้ก่อนเขาไม่ชอบ นั่งลง นั่งลง
น้ำลายไหลละ
<laughs> มาดูถ่ายน้ำลายนั่งลง นั่งลงไม่เอา แม่บอกให้นั่งลงก่อนไม่เอา
น้ำลายไหลแล้ว
นั่งลง <laughs> นั่งลง
คนนี้ก็รออยู่ เขานั่งรอ
นั่งนั่งนั่ง
<laughs>
เก่งมา
เราก็นั่งรอแล้วเออนั่งแล้วเหรอ
กนี่ต่อต้าน เอ้
เออกว่าจะนั่ง
ยจับเก่งมากเลย
อร่อยไหม ผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
อร่อยครับแม่
อร่อยไหมครับ
ผมกินอะไรก็อร่อยหมดครับแม่
อร่อยจริงป่ะ
จริงแม่ทำสดใหม่ให้กินบ่อยๆ อร่อยครับแม่
ดู
แม่ผมทำกับข้าวไม่เคยปรุงอะไรให้ก็อร่อย
อร่อยไม่อร่อยดูสีหน้า ดู
ไม่รู้จะปรุงให้ทำไมรสชาติมันอร่อยอยู่แล้วอร่อยเหมือนไก่
แซ่บ
<laughs> เอ้าก็มันไก่นี่ <laughs> ไม่ใช่เนื้อจระเข้ ไม่ใช่เนื้อตัวเหี้ยนี่มันไก่ <laughs> นั่งลงครับนั่งลงนั่งลง no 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 no
นั่งลง
นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงวันนี้ต่อต้านบ่อยมาก
โชว์เขานั่งรอนานแล้วเนี่ย
น้องโชคน้องโชคเก่งมากน้องเชอน้องเก่งมาก โมทำไมแม่ต้องดึงโมซูโม่เพราะซูโม่ชอบงองแง
ชอบงอแง
งองแงกัดน้อง
จะหันไปกัดน้องโชยุนะ
เพราะว่าด้วยแบบ
ว่าซูโม่งอแง
นั่งลงอย่างลูกตัวเฮียไปอีกละ นู่นก็หาปลากินฝั่งนู้นน่ะ นั่งลง นั่งลง
เนี่ยนั่งลงรอแล้วเนี่ย รอมานานแสนนาน คนนี้ยังต่อต้านนั่งแค่ครั้งเดียวเอง
นั่ง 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 <laughs> โอ้โหต้องตัดยาวเลยเนี่ย วันนี้ไม่ว่ายน้ำจังเลย ว่ายมา 2-3 รอบแล้วนะ นั่งไหมทำให้น้ำลายหก ไม่จะทำให้น้องน้ำลาย ไม่ฟังนั่ง นั่งลง นั่งลง นั่งลงนั่งลง
กว่าจะนั่ง
เก่งมาก คุณจับเด็กดีเก่งม้าก
นั่งลงแล ว ต่อต้านจริงนะแกเนี่ย
บ่องชุ นะ เดี๋ยวก่อนครับแบ่งเพราะในฐานะ น้องไม่ค่อยนั่งอุ้ยฝั่งนู้นน้ำลายหกแล้ว น้ำลายหกแล้วเหรอลูก นั่งตั้งนานแล้ว
<laughs> นั่งจนน่าเครียดเลย
ดู
นั่งจนไม่ได้สักชิ้น
โอ้ยน้ำลายหกเมื่อกี้ได้โอ้โหหยดเป็นติ่งๆเลยดูพี่โตดู
ดูหลักฐานดูหลักฐานในน้ำลาย
นั่งคอยแบบรอพี่โม่บอกสั่งให้นั่ง
โชยุเขาไม่ดื้อนะครับ
เขาเป็นเด็กน่ารัก
ไอ้นี่
แต่ซุกซนเนี่ย ซุกซนชอบจะลงคลองประจำเลยทุกเช้า แม่ต้องดุทุกวัน เนี่ยล่าสุดเมื่อวานลงคลองตัวมอมแมมต้องอาบน้ำยามเช้า หิวไหมครับหิวไหมครับหิวไหมครับ หิวไหมหิวไหม นั่งนั่งนั่ง
โชยุครับนั่งลง
นั่งลงครับนั่งลง
นั่งลงเร็ว
นั่งเก่งมากคุณโมเก่งมาก น้องโชเก่งมากอู้น้ำลายจะเปิดน้องโจน้องโจหิว หมดละเดี๋ยวไปเอาที่ในครัวที่ในครัว อยู่บ้าน แม่อบไว้อร่อยอร่อยทุกมื้อ
อบอกไก่นะครับ
เนี่ยเดี๋ยวก็จะม
สำหีรับน้องหมาโดยเฉพาะ
แบบ
นี่
เดี๋ยวนี้ก็ไปบดอบ ป่นได้นะ
ไม่ละ แบบ
มาสองตัวเลยก็คู่กันเลย
อกไก่สำหรับน้องหมานะครับ ให้หมาโดยเฉพาะเลย
มาหัวสองตัวคู่กันเลย เข้ามาดูเรา
อ๋อปลามันอยู่ตรงนี้ตอนนี้
มันจะเข้ามาหาปลา
พอจะกินตรงนี้เราอยู่ไง
เพราะว่าด้วยปลามันเห็นเราคิดว่าเอาอาหารมาให้เข้าใจไหมหัวมุดอยู่
จะกลับกันยัง
ก็มันจะมากินปลาเพราะรู้ว่าเราเอาอาหารปลามาให้กิน
โชว์กลับยัง โชว์จะกลับยังครับโชว์
โชว์ดูปลา โชว์อยู่ก็ชอบดูปลา
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยว กินเลยครับกินจิ้งจก
วันนี้ก็ขอ ลาไปก่อนน้อง
จิ้งจกได้ทั้งคู่แล้ว
ซูแอนโช หมาไทยหลังอานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
ในภาพนี้สวยจังเลยนะ ภาพอยู่ใกล้ๆสวยมากเลย
มีการขู่กันนิดหน่อย
ห่วง
เ
แม่บอก
รือหวง
ซูโม่ห่วงมี
เรือหวง ดูหูรูดเลย
เก็บไว้คลิป